สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเจมีไนน์ครับ
ผมโฟร์ทนะครับพี่สาว
จริงๆอะผมเป็นคนชอบหมา แต่ว่าผมมาแพ้ขนหมา แต่ผมเคยเลี้ยงหมาอยู่แล้วผมแพ้ขนหมาผมจะแบบหอบขึ้น
อ๋อ อืม
แต่จริงๆผมชอบหมามากหมาน่ารักมากแล้วหมามันจะ energy สูง
ชอบหมาแล้วชอบผมไหม
มันจะ ไม่ชอบ
<laughs> โอ้ยช็อต feel
เออ
กินผักอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากครับผม
ไม่ช่วยครับผมไปกินผักเลยครับ ผมเห็นเขากินผักผมมีความสุขแล้ว อ่ะคือผมเขากินเผื่อผมไปแล้ว
เออ
ผมก็กินของที่มันไม่สุขภาพไม่ดี พวกบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ยผมกินแหลกเลย
อ๋อ ขอบคุณมาก
ไก่ทอดอาหารญี่ปุ่นอะไรเงี้ย คุณจะกินผักใช่ไหมคุณก็กินคลีนเผื่อผมไปแล้ว
อืม
ผมก็กินแหลกเลยครับ
ได้อร่อยมากจุด
อ่ะ
กินให้เป็นบุญตา
เนื้อ ผักผัก
เออ กินแบบเกาหลี
หนึ่งสองสาม
เออนางเจมีไนน์นิดเดียว นิดเดียวหนึ่งสองนิดเดียว เอ้ย แล้วก็ทำท่าแบบอร่อยด้วย กินวุบเคี้ยวเก่งมากเก่งมากเจมีไนน์เก่งมากเจมีไนน์เก่งมากทำอย่างนี้ ถ้า ทำยิ้มแย่ลูกค้าดูอยู่ หู
อือหือ อืมอร่อยจังเลย
มันอร่อย เอออร่อยไหม
อืมน่าอร่อยที่สุดในโลกใบนี้แล้ว
อร่อย เก่งมากเก่งมากห้ามคายนะห้ามคายนะ
แต่ไม่กินแล้วนะ
เออโอเค เป็นเด็กก็ต้องกินผักเข้าใจไหม
ผมกินผักได้นะทุกคน ทุกคนห้ามล้อแล้วนะ
เออเป็นเด็กก็ต้องกินผัก
อืมกลิ่นโคตร กลิ่น
อร่อย
กลิ่นไม่ได้เลยเหม็นเขียวมากเลยอะ
อร่อย